มาดูทีละตัวนะคะ ตัวแรกคือตัว D นะคะ ตัว D ก็คือ functional emotional development นะคะ คือพัฒนาการหลักนะคะ ที่เริ่มต้นมาจากอารมณ์ความรู้สึกนะคะ แล้วก็ความต้องการของเด็ก เพราะฉะนั้นมันคือพัฒนาการที่มาจากความสนใจของเด็ก ที่เด็กรู้สึกสนใจ แล้วก็มีแรงจูงใจอยากทำนะคะ นี่คือพัฒนาการ functional emotional development นะคะ ซึ่งจริงๆพัฒนาการอันนี้ค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของอารมณ์อย่างเดียว พอมันเริ่มมาจาก emotional คือแรงจูงใจจากตัวเด็กเองปุ๊บเนี่ย มันจะต่อยอดไปถึงในเรื่องของ การสื่อสาร การคิด การอยู่ร่วมกับคนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นเพียงแค่มาจากเรื่องของ มันจะต้องมาจากความสนใจแล้วก็แรงจูงใจจากตัวเด็กนะคะ ก็พัฒนาการอันนี้นะคะ ก็ในแนว floor time ก็จะแบ่งออกเป็น 9 ขั้นนะคะ แต่ว่าที่เราจะเรียนรู้กันก็จะเป็น 6 ขั้นนะคะ ก็จะเป็นช่วงขั้นเริ่มเนี่ยค่ะ ประมาณขั้น 1-4 เนี่ย ก็จะเป็นช่วงก่อนที่เด็กจะพูดได้นะคะ เราก็จะมาดูกันว่าเด็กมีความสนใจสิ่งรอบตัวไหม เขา อยู่ร่วมกับคนอื่นเป็นยังไงบ้าง การสื่อสารด้วยท่าทางเป็นยังไง การคิดแก้ปัญหาเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ขั้น 5 ขั้น 6 ก็คือในเรื่องของการใช้ภาษาแล้วก็การมีเหตุมีผลนะคะ เพราะฉะนั้นมันคือพัฒนาการที่เป็นภาพรวมนะคะ แต่เริ่มต้นมาจากแรงจูงใจจากตัวเด็กนะคะ แล้วก็ เริ่มต้นมาจากว่าเขาพอมีแรงจูงใจแล้วเนี่ย เขาก็จะอยากอยู่ร่วมกับคนอื่น เขาจะอยากสื่อสารกับคนอื่น เขาจะอยากคิดแก้ปัญหาทำงานที่ยากขึ้นนะคะ งั้นเราดูที่แรงจูงใจภายในตัวเด็กนะคะ และนี่คือหัวใจสำคัญที่เราจะต้อง พลิกกลับมามองตรงนี้ก่อนค่ะ ไม่ได้มองแต่ภายนอกนะ กลับมาดูว่าเฮ้ยเด็กเขากระตือรือร้นสนใจแค่ไหนนะคะ ก็มาดูกันนะคะว่า เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเปลี่ยนนะคะ เป้าหมายเวลาที่เราดูแลเด็กเนี่ยค่ะ เป้าหมายจะเป็นการมองในเรื่องของพัฒนาการที่เป็นภาพใหญ่มากขึ้น คือพัฒนาการอารมณ์สังคม เราจะไม่ได้มองทักษะแยกย่อยนะคะ เช่นว่า เฮ้ย เด็กคนนี้ร้อยลูกปัดได้แล้วหรือยัง วันนี้ทำกิจกรรมร้อยลูกปัดได้ครบ10ลูกแล้วหรือยัง เขียนหนังสือได้1หน้าแล้วหรือยัง หรือว่า กระโดด2ขาเอาสัตว์ไปใส่ตะกร้าได้ครบตามจำนวนที่คุณครูบอกแล้วหรือยัง อันนั้นเป็นทักษะแยกย่อยค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วเวลาที่เราดูเด็กเราจะดูภาพใหญ่มากขึ้น คือพัฒนาการอารมณ์สังคมอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ ที่เรามองพัฒนาการอารมณ์สังคมเพราะอะไร พัฒนาการอารมณ์สังคมเนี่ยค่ะมันเป็นความยั่งยืนนะมันเป็นทักษะชีวิตค่ะ ซึ่งมันเริ่มต้นเลยเนี่ยมันจะต้องมาจากการที่เขาสามารถจะกำกับตัวเองได้พอเขากำกับตัวเองได้แล้วเขาอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ เขาอยู่ร่วมกับคนอื่นแล้วเขายังสื่อสารความต้องการของตัวเองออกมาได้ เขาแก้ปัญหาได้เวลาเจออุปสรรคต่างๆ เขามีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆเวลาที่เจองานยากหรือเวลา ทำกิจกรรมเจอปัญหาอะไรต่างๆเนาะสามารถจะใช้ความคิดของตัวเองสื่อสารกับคนอื่นได้แล้วก็มีเหตุมีผล นะคะ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยค่ะคือ ภาพใหญ่ในการที่เราจะเป็นเป้าหมายในการดูแลเด็ก แล้วก็ในการส่งเสริมพัฒนาการนะคะเราจะไม่ได้มองอะไรย่อยๆว่าวันนี้ทำงานเสร็จหรือยัง ทำได้กี่หน้าแล้วแต่เราจะ ดูภาพรวมว่าเขาสนใจทำไหม ถ้าเขาทำไม่ได้เขาสื่อสารบอกเราไหม แล้วเขาแก้ปัญหายังไงเวลาที่เขาเจออุปสรรคต่างๆงั้นเราจะกลับมามองที่ภาพใหญ่มากขึ้นนะคะ ก็ต้องมาเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าอารมณ์มีความสำคัญยังไงเนาะ ก็ เรื่องอารมณ์เนี่ยค่ะอย่างที่เราได้ฟังไปแล้วเนาะอารมณ์เนี่ยมันเป็นเรื่องของแรงจูงใจนะคะซึ่ง แรงจูงใจตรงนี้ค่ะโดยเฉพาะในกลุ่มเด็กที่มีความบกพร่องเนี่ยมีความสำคัญมากๆเลย เพราะว่ามันจะเป็นพลังผลักดันตัวอย่างเช่นว่าสมมติว่ามีเด็กคนนึงค่ะร่างกายเขากระพร่องกระแพร่งเนาะเคลื่อนไหวกระพร่องกระแพร่ง แล้วก็การฟังก็ฟังได้ไม่ค่อย ฟังแล้วก็อาจจะยังจับความไม่ค่อยได้ แต่เวลาที่เขาสนุกอยากเล่นกับแม่อย่างเงี้ยค่ะ เขาจะจดจ่อแล้วก็ฟังว่าแม่พูดอะไร แล้วเขาก็จะอยากวิ่งไปหาแม่เพราะฉะนั้นไอ้แรงจูงใจตรงนี้ค่ะมันเป็นเหมือนกาว เป็นเหมือนกาวที่ดึงความบกพร่องต่างๆเนี่ยเข้ามาทำงานพร้อมๆกันแล้วช่วยทำให้พัฒนาการของเด็กเนี่ยก้าวต่อไปได้ นั้นเราถึงกลับมาเน้นที่ อารมณ์ความรู้สึกแล้วก็แรงจูงใจภายในตัวเด็กโดยเฉพาะในกลุ่มเด็กที่มีความบกพร่องนะคะ อีกอันนึงอะค่ะก็คือในเรื่องของ neuroplasticity ที่เราได้ฟังกันไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นประสบการณ์อะไรที่เด็กมีอารมณ์ร่วม ตรงนั้นเองเนี่ยค่ะมันจะทำให้ สมองเนี่ยเกิดการสร้างเครือข่ายแล้วเชื่อมโยงกันมากขึ้น เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยค่ะถ้าเราจัดประสบการณ์จัดการเรียนรู้ให้เด็กสนุกมีอารมณ์ร่วม มันคือความยั่งยืนที่ทำให้สมองของเขาพัฒนาดีขึ้น เวลาที่เขาไปเจอปัญหาอื่นๆ เขาก็สามารถเอาทักษะตรงนี้ค่ะไปใช้ต่อได้เพราะฉะนั้นมันคือ ความยั่งยืนในการที่เราจะส่งเสริมพัฒนาการเด็กเมื่อเรากลับมาเน้นเรื่องของอารมณ์นะคะ